แรก สำนวนที่ว่า นะฮะ สำนวนที่ว่าสารีปุตตเถโรนามะจะนาเมสาสทาอาจริยปูชโก หมายความว่าพระสารีบุตรเนี่ย ท่านเป็นผู้บูชาอาจารย์ที่ได้รับยกย่องว่า เอ่อเป็นคน บูชาอาจารย์หรือที่เราเคยได้ยินว่า ก่อนที่ท่านจะหลับจะนอนท่าน รู้ว่าพระอัสสชิอยู่ทิศไหนท่านจะหันหน้าไปทางทิศนั้น จนได้รับการตำหนิ ติติงจากพระสงฆ์ผู้น้อยบ้างผู้ใหญ่บ้างว่า พระสารีบุตร แอบ ถือลัทธิในภายนอก คำว่าแอบถือลัทธิในภายนอกก็คือ เป็นผู้ไหว้ทิศ บูชาทิศ โดยหารู้นัยสำคัญก็คือพระสารีบุตรเนี่ยท่านนึกถึงอาจารย์ในทิศนั้นๆแล้วท่านไหว้อาจารย์ของท่าน อันนั้นนั่นคือปฏิปทาของพระสารีบุตร แม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยท่านยังไม่ได้บวชนะ ท่านไปหา โกลิตะที่เป็นเพื่อน ก็ยังนึกถึงว่า นะก็ยังนึกถึงท่านอาจารย์สนชัยว่า จะบอกอมตะธรรมที่เราได้บรรลุนี้แก่ท่านอาจารย์สัญชัย เพราะอาจารย์สัญชัยท่านเป็นคนเก่งท่านเป็นคนฉลาด ถ้าเกิดว่าอาจารย์สัญชัยเนี่ย ได้ฟังนิดเดียวเนี่ยก็จะสามารถบรรลุตามได้ นี่ด้วยความหวังแบบนั้นนะ หรือถ้าหากว่าท่านอาจารย์สัญชัยไม่บรรลุ แล้วเกิดความเชื่อต่อธรรมะที่พวกเราได้บรรลุ ท่านก็จะไปยังสำนักของพระพุทธเจ้า ไปอยู่กับพระพุทธเจ้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นท่านก็จะบรรลุธรรมเช่นเดียวกัน อันนี้คือ คือนัยยะความหมาย แต่พอไปถึงจริงๆแล้วนะฮะไปบอกข่าวจริงๆแล้วปรากฏว่า อาจารย์สัญชัยเนี่ยปฏิเสธครับ บอกว่าคัจฉถะตุมเหท่านทั้งสองไปเถอะ เราไม่สามารถที่จะไปได้หรอก แล้วสองสหายก็ถามว่าอ้าวทำไมถึงท่านไม่สามารถที่จะไปได้ล่ะทำไมท่านไม่อยากไปท่านไม่อาจไปได้ล่ะ อาจารย์สัญชัยก็บอกว่า อันนี้คือทิฏฐิแท้จริงเลยครับ อันตัวเรานี้ได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์ผู้สอนสั่งมหาชน ใครๆก็รู้ ดังนั้นการที่จะไปอยู่เป็นลูกน้องของใครคนใดคนหนึ่งนั้นก็เป็นเหมือนกับต้องไปขุดคูอยู่ในตุ่ม อันนั้นคือคือความหมายก็คือจากที่เคยโด่งดัง สุดท้ายท่านอาจารย์สัญชัยก็ตัดสินใจที่จะไม่ไป ก็ได้ฟังในเรื่องของ ลีลาวดี นะฮะลีลาวดีกับเรวตะ ที่อาจารย์ แสงจันงามใช่ไหมที่ประพันธ์ไว้เรื่อง ลีลาวดี ในเรื่องลีลาวดีเป็นเรื่องเป็นเรื่องแต่ง นั้นก็คือยกเอา ยกเอาฉากชีวิตส่วนหนึ่งของท่านอาจารย์สัญชัยเนี่ยที่เป็นอาจารย์ขึ้นมากล่าวในการถกปัญหาโต้วาที โต้วาที กับพระเรวตะเรวตะนี่เก่ง แล้วก็ การโต้วาทีนั้นก็คือกับลูกศิษย์ของอาจารย์สัญชัยนี่แหละเนี่ยเขายกเรื่องนี้เอาขึ้นมานะครับก็เล่าเปิดหัว ตอนต้นเพื่อที่จะ ได้เข้าสู่ในหน้าต่อไปนะครับ หน้าต่อไปดูไปที่หน้า แปดสิบเก้านะครับหน้าที่แปดสิบเก้า ก็ถือว่าเนื้อหาสาระ ในหน้านี้ หนักอยู่พอสมควรครับแล้วก็น่าสนใจอย่างยิ่ง ยังไงเสียท่านฟังผมแปลอธิบายแล้วนะถูกใจไม่ถูกใจอย่างไรก็ก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คืออยากแนะนำ ควรที่จะไปแปลทวน นะหลายหลายรอบ ตอนนี้การแปลทวนเนี่ยมันเป็นอะไรที่จำเป็นมากแล้วการที่อยู่กับหนังสือตลอด เป็นเรื่องที่สำคัญและก็เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งครับ ก่อนที่จะสอบบาลีสนามหลวง เขาติวเข้มอบรมบาลีสนามหลวงก่อนสอบ หนึ่งเดือนบ้างสิบห้าวันบ้างอย่างน้อยคือสิบห้าวันยี่สิบวันนี่คืออย่างน้อยแต่ละสำนัก แล้วจะได้อะไรเยอะมากจากการอบรมบาลีก่อนสอบนะครับได้เยอะมาก ได้ความรู้เยอะมาก แล้วบางทีข้อสอบมันก็ออกภายในสิบห้าวันเนี่ยเชื่อว่าภายในสิบห้าวันที่แปลหนังสือนั้น เรายังไม่ลืมครับ เรายังจำได้เรายังเข้าใจอยู่ ฉะนั้นถัดเวลาจากนี้ไปนี่ก็ ท่านใดที่มีเวลาขอให้อยู่กับหนังสือตลอด ดูตามเก่งครับดูตามประโยคเก่งอย่างเดียว ไม่ต้องไปดูอย่างอื่นทีนี้ถ้าเกิดว่ารูปไหนมีหนังสือภาคสองภาคสามภาคสี่ ผมเก่งประโยคเก่งเอาไว้นะฮะประโยคเก่งเอาไว้ ต้นหน้าเล่มสีชมพูนี้ ผมบอกแต่หน้า เอาไว้ว่าหน้าเท่านี้หน้าเท่านี้ส่วนที่จบนั้นท่านก็ไปนับเอาเอง ลักษณะการออกข้อสอบบาลีสนามหลวงครับ พูดให้ฟังนิดนึง จะออกนับหน้าของหนังสือสมเด็จพระมหาสมณเจ้าหนังสือมหามกุฏนะครับ ยี่สิบบรรทัด ยี่สิบแถวหนังสือนั่นหมายความว่าประมาณหนึ่งหน้า ต่อหนึ่งข้อ หนึ่งหน้าต่อหนึ่งข้อเพราะฉะนั้นในประโยคเก่งท่านชอบใจตรงไหนท่านก็เลือกเอาตามหน้าแต่จริงๆแล้วผมก็มีจุดที่เริ่มอยู่ ง่ายๆก็คือ ย่อหน้า ของหน้านั้นๆก็จะมีย่อหน้าครับ เราก็ดูตามนั้นไปเลือกดู เพราะการดูตามเก่งก็คือการวัดดวงบางทีดวงอาจจะเป็นของท่านก็ดู ถูกตรงเก่ง ก็อาจจะเป็นได้นะครับ อากาศเย็นมากครับ เมื่อเช้าฝนตก ฟ้าผ่าเจดีย์วัดเจ็ดยอด ฝนตกหนักฟ้าผ่าโอ้โห อ่ะ ก็ เป็นเรื่อง ปกติธรรมดาธรรมชาติไปนะครับ เริ่มต้นตรงนี้นะฮะโหตุตาตะ สัญชโยอันว่าอาจารย์ชื่อว่าสัญชัยอาหะกล่าวแล้วอิติว่า เข้ามาในเลขในเนี่ยที่สำคัญคือแยกประโยคให้ได้ ถึงมันจะสั้นมันก็คือหนึ่งประโยคนี่แหละที่ผมเป็นห่วงท่านห่วงแล้วห่วงอีกก็ไม่รู้จะห่วง ห่วงขนาดไหนบางรู้แล้วก็ยังห่วงครับ มันอดห่วงไม่ได้ เพราะกลัวว่า เผลอลงไปพลั้งลงไปมัน มันกู้คืนไม่ได้ครับ กู้เรือคืนไม่ขึ้นแล้วมันอับปางแล้ว ประโยคนี้ถือว่าเป็นประโยคแบบครับเนี่ยโหตุตาตะโหตุอาวุโส โหตุพันเตเนี่ยคำว่าโหตุแล้วก็ตามด้วยอารัปณะหนึ่งตัวตรงนี้ถือว่าเป็นประโยคแบบ นะขอให้ให้จำเอาไว้ แล้วทำไม ถึงแปลถึงเป็นประโยคแบบเพราะมันแปลเหมือนกันครับอันว่าเรื่องนั้นอันว่าเหตุนั้นโหตุจงมีเถิด โหตุแปลว่าจงมีเถิดหรือแปลว่าจงมีเฉยๆก็ไม่ผิดตามหลักของคำแปล แต่มันเป็นประโยคแบบที่เรียกว่าประโยคแบบเพราะไอตอนที่เราขึ้นประธานมาเนี่ยครับเราขึ้นว่า ตังการนัง ตังวัตถุงตังวัตถุอ่านว่าเรื่องนั้น โหตุจงมีตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายตังการนังอันว่าเหตุนั้นโหตุจงมีหรือตังวัตถุอันว่าเรื่องนั้นโหตุจงมี แล้วแต่ว่าเราถนัดอันไหนที่เราไม่ลืมเราก็ขึ้นอันนั้นมาไม่มีผิดนะครับ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคัจฉถะจงไปอาหังอันว่าเราณสักขิสามิจักไม่อาจอิติดังนี้ ต่อไปครับ เตทเวสหายกาสหายกาอันว่าสหายทั้งหลาย สอง อันว่าสหายทั้งหลายสองจบเลขในค่อนข้างจะยาวนะครับ อาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า เข้าไปในเลขในนี้มีทั้งหมดสามประโยคครับ มีทั้งหมดสามประโยคนะครับ ประโยคแรกยาวหน่อย ประธานนะครับมหาชโน อันว่ามหาชน คันทะ มาลา ทิหัตโถ ผู้มีวัตถุมีของหอม และระเบียบเป็นต้นในมือ ผู้มีวัตถุมีของหอม คันทะในของหอมนะครับมาลาและระเบียบเป็นต้น ในมือ
อาจารย์ลืมแปลอาลัปปนะกับ อาจริยะ
อ๋ออาจริยะครับขออภัยอาจริยะข้าแต่อาจารย์ มหาชโนอันว่ามหาชนคันธมาลาทิหัตหัตโถ ผู้มีวัตถุมีของหอมและระเบียบเป็นต้นในมือ คันตวาไปแล้ว ปูเชสติจักบูชา ตังเอวะพุทธัง ซึ่งพระพุทธเจ้านั้นนั่นเทียว ซึ่งพระพุทธเจ้านั้นนั่นเทียว เสร็จแล้วเนี่ยปัฏฐายะจำเดิมมันจะรวบมาหมดแล้วนะครับโลเกพุทธัสสะอุปนกาลโต โลเกพุทธัสสะอุปนกาลโต แต่การ เนี่ยถ้ามีการแล้วก็ตะปัจจัยอยู่อยู่กับการละศัพท์เนี่ยครับมันจะเรียกหาคำว่าแห่งแต่การ แห่งพระพุทธเจ้า เกิดขึ้นแล้วในโลก แต่การแห่งพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกถ้ามีกาละศัพท์กับตะปัจจัยนะฮะมันก็เรียกหาคำว่าแห่งแบบนี้ แต่กี่รอบกี่รอบมันก็คือจุดที่มันยากเพราะว่ามันรวบนั่นเองครับ มะยังอันว่ามะยังปิแม้อันว่าเราทั้งหลายคมิสามิคมิสามะจากไปตถาฐาเนเอวะในที่นั้นนั่นเทียวตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายกริสถะจะกระทำกินอย่างไรอิติดังนี้ คือตอนนี้เนี่ย สองสหายปฏิสะและโกริตะ เป็นเหมือนกับมือซ้ายมือขวาของอาจารย์สัญชัย แล้วลูกน้องทั้งสองคนนี้ก็มีเยอะลูกก็เลยถามว่าเนี่ยตุมเหกิงกริสถะแล้วท่านจะทำยังไง ถ้าเกิดว่าเราทั้งสองคนไปเนี่ยท่านจะทำยังไงท่านจะอยู่แบบไหน นะประมาณนี้นะ แล้วอาจารย์สัญชัยก็ทีเด็ดมากเลยนะครับสัญชโยอันว่าอาจารย์ชื่อว่าสัญชัย อาหะกล่าวแล้วอิติว่าดูคำตอบเขานะ ธรรมดาที่ไหนครับ ตาตาแน่พ่อทั้งหลาย ประโยคนี้เป็นประโยคกิงอุทาหุนะครับประโยคกิงอุทาหุกิงอุทาหุก็คือ หรือหรือว่าครับ นี่คือประโยคกิงอุทาหุนะครับ นั้นแปลประโยคกิงก่อน ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลาย ทันทา อันว่า คนโง่ทั้งหลาย อิมัสมิงโลเกในโลกนี้ พหู เป็นผู้มาก และเป็นวิกติกตาในโหนตินะ พหูเป็นผู้มาก โหนติย่อมเป็น กิงนุโข หรือ หนอแล อุทาหุหรือว่าเนี่ยคือตรงนี้เขามีครบทุกตัวนะหรือหนอแลแล้วก็อุทาหุหรือว่า ปัณฑิตา อันว่าคนฉลาดทั้งหลาย พหูเป็นผู้มากโหนติย่อมเป็น อาจารย์สัญชัยท่านถามว่าคนโง่ระหว่างคนโง่กับคนฉลาดในโลกนี้เนี่ยใครมากกว่ากัน ถามแบบนี้ฮะ คำถามสุดยอดเลยครับ เตสหายกาอันว่าสหายทั้งหลายอาหังสู่กล่าวแล้วอิติว่าอาจริยะ ข้าแต่อาจารย์ ทันทาอันว่าคนโง่ทั้งหลายเพราะหูเป็นผู้มากโหนติย่อมเป็น ปัณฑิตานามะชื่ออันว่าบัณฑิตทั้งหลายกติปยาเอวะเป็นผู้เล็กน้อยนั่นเทียวโหนติย่อมเป็น มันจะซ้ำไปซ้ำมาตรงนี้นะ สัญญโยอันว่าอาจารย์ชื่อว่าสัญชัย อาหะกล่าวแล้วอิติว่า ตาตา ดูก่อนพ่อทั้งหลาย เตนะหิถ้าอย่างนั้น ปันดิตา ปันดิตา อันว่าคนฉลาด อันว่าคนฉลาดอันว่าคนฉลาดทั้งหลาย อันว่าคนฉลาดทั้งหลายคมิตสันติจากไปสันติกังสู่สำนัก โคตมสะของพระ สมณสะของพระสมณะโคตมสะผู้โคดม ก็แปลตามศัพท์ไปนะดูศัพท์เหมือนจะยากแต่แปลจริงแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่ ทันทาทันทาอันว่าคนโง่ทั้งหลาย อาคมิสันติจากมาสันติกังสู่สำนักมะมะของเราอิติดังนี้ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคัจฉถะขอจงไปเถิด อาหังอันว่าเราณคมิสามิ จักไม่ไป ต่อไปนะครับอิติดังนี้เตสายการว่าสหายทั้งหลายเหล่านั้น วัตวากล่าวแล้วอิติว่าอาจริยะข้าแต่อาจารย์ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย ปัญญายิสถะจักปรากฏอิติดังนี้ อ้าวต่อไปนะครับ เตสุอันนี้เริ่มยากแล้วนะฮะเตสุชเนสุครั้นเมื่อชนทั้งหลายเหล่านั้น คัดฉันเตสุไปอยู่เป็นประโยคลักษณะครับ ปริสาอันว่าบริษัททั้งหลายสัญชยสะของ อาจารย์ชื่อว่าสัญชัย พิชิแตกแล้วอันนี้คือบริษัทแตกเป็นสองฝ่ายนะจริงๆแล้วอุปติสสะโกริตะเขาก็มีลูกน้องของเขานั่นแหละ
วิชิแตก
ตัดสมิงคเนในขณะนั้น อาราโมอันว่าอารา
ตุจโฉ
ตุจโฉ เป็นอารามว่าง หรือเป็นสภาพว่างเปล่า อโหสิได้เป็นแล้ว ต่อไปนะครับโส สัญชโยบอบช้ำมากนะ อันว่าอาจารย์ชื่อว่าสัญชัยนั้นทิศวาเห็นแล้วอารามังซึ่งอารามตุดฉังอันเปล่า เห็นวัดร้างเลยเห็นวัดไม่มีคนสุดท้ายฉัตรเทศสิสำรอกแล้ว โลหิตังซึ่งโลหิตอุ่นหังอันอุ่น ตัวนี้ยากครับ อ้าวมาดูต่อนะครับ อารามว่างเปล่า ต่อไปต่อไป อัฏฐ เตยสตานิ อันว่าร้อย
ที่สามด้วยทั้งกึ่ง
อันว่าร้อยที่สามด้วยทั้งกึ่งหมายถึงสองร้อยห้าสิบนะฮะ
แห่งบริษัท
ปริสายะแห่งบริษัทสัญชยสะของ เอ๊ะตัวนี้เป็นลักษณะหรือเปล่าเนี่ย
ของสัญชัย
ตัวนี้เป็นลักษณะหรือเปล่าครั้นเมื่อหรือเปล่า
ครั้นเมื่อ นี่เขาเมื่อ ใช่
อ่า
แม้เออเป็นเป็นประโยคไอ้นี่ฮะประโยคไอ้แปลถอนใช่
แปลถอนครับ แปลถอน คือ ถ้าถ้าแปลปกติหรือแปลเป็นลักษณะ มันก็ไม่ได้ความนะครับ ตัวนี้คือผมลองแปลหลาย หลายรอบ อ่ามันไม่ได้ความก็โอเคครับ ก็เลยต้องจำใจครับแปลถอน ต้องบอกว่าจำใจแปลถอนนะครับ เตหิปิสัตถิงคัจฉันเตสุปัญจสุ ปริภาชกะสเตสุ แล้วก็มาอัฏฐไตยสตานิ อันว่าร้อยแล้วก็ขีด
อันว่าขีดในร้อย
เอ่ออันว่าขีดแล้วก็
ขีดในร้อยแห่ง
ในร้อยแห่งปริพาชกทั้งหลายปัญจห้าคัจฉันเตสุผู้ไปอยู่สัตถิงกับเตหิสหายเกหิด้วยสหายทั้งหลาย
ปริพาชกทั้งหลาย
เหล่านั้นแม้เหล่านั้น หนา ขีดร้อยที่สามด้วยทั้งกึ่งแห่งบริษัทของอาจารย์ชั่วสัญชัย
เทวอิงสุกลับแล้ว
นั้นก็ตัวนี้ไอ้แปลถอนเนี่ยก็ ไฮไลท์ไฮไลท์ดีกว่าไฮไลท์ดีกว่า สุดท้ายก็นิวัตติงสุกลับแล้ว อ้าวต่อไปนะครับ ต่อไปสหายเต สหายกาอันว่าสหายทั้งหลายเหล่านั้น อะขมังสุได้ไปแล้ว เวลุวนังสู่พระ เวลุวัน สัตทิงกับ
สัทธิ
ปริพาชกะสเตหิด้วยร้อยแห่งปริพาชกทั้งหลาย
ทัตเตเยหิ ที่สามด้วยทั้ง
อัฏฐเตเยหิที่สามด้วยทั้งกึ่ง
อันเตวาสิเกหิ ผู้เป็นอันเตอันเตวาสิ
อันเตวาสิเกผู้เป็นอันเตวาสิกอัตโนของตน คือความหมายของประโยคเนี่ยหลังจากที่ท่านอาจารย์สัญชัยได้ ไม่ยอมไปแล้วก็ตั้งคำถามว่าระหว่างคนโง่กับคนฉลาดใครเยอะกว่ากัน สุดท้ายอาจารย์สัญชัย เขาก็คิดว่าเขาแน่เขาฉลาด นะ ก็เลยไม่อยากที่จะไป แล้วตอนท้ายนะครับตอนท้ายของเรื่องนี้หมายความว่า ปริพาชกทั้งหมด น่าจะห้าร้อยนะครับ ได้ ติดตามสองสหายเพื่อที่จะไปบวช ก็จะเหลือเฉพาะที่ เหลือเฉพาะที่ยังจงรักภักดีต่อ อาจารย์สัญชัยนะครับ ก็กระท่อนกระแท่นนิดหนึ่งตอนตรงนี้ แรงตกแรงตกเลยกระท่อนกระแท่น ฝากกลับไปทวนด้วยนะครับเดี๋ยว ต่อไปขึ้นย่อหน้าสถาจตุปริสมัชเช ซึ่งถือว่าเป็นประโยคแบบประโยคยากนะครับเดี๋ยวผมขอตัดวิดีโอก่อน